อ่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ P'First The Gamer นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเอ่อสิ่งที่อยากให้มีใน Minecraft นะครับแร่ที่อยากให้มีใน Minecraft ครับ ก็เป็นแร่ความมืดนะครับ อย่างภาพนี่เลยนะครับ สีม่วงเนี่ยนะครับแร่สีม่วงครับแร่ความมืดอะไรประมาณนี้นะครับ แบบ พอขุดแล้วแบบจะเป็น diamond สีม่วงอะไรนะครับประมาณนี้นะครับ ก็เพราะว่าอยากให้มีก็เพราะว่าแบบ ครับชุดก็แบบเท่ๆแรงความมืดคือแบบยังไงอะพอ enchant ก็เกี่ยวแบบใครตีก็แบบเป็นเกี่ยวกับเวทมนต์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ดาบก็แบบพอฟันแล้วก็จะสุ่มเวทมนต์อะไรประมาณนี้ครับ มีบล็อกสีม่วงดังที่เห็นนี่เลยนะครับ แบบ อันนี้เป็นบล็อกแรกใช่ไหมก็อยากให้ค้าเป็นบล็อก แบบ diamond ที่เป็นบล็อกอะไรแบบนั้นนะครับ ก็โอเคครับ อยากให้เป็นแบบนั้นมากนะครับ แล้วก็ อยากให้บล็อกนี้มีจริงเลยครับ แต่มันไม่มีจริงครับ เออ คืออยากให้มีมากครับในบล็อกแร่ความมืดเนี่ยนะครับ คือ อ่าไอ้รูปภาพนี้นะครับ ผมแต่งขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่า ผมแต่งขึ้นมาเองจาก diamond block นะครับ เปลี่ยนสีกลายเป็นสีม่วงนะครับ ก็ อยากให้มันมีไงครับ ก็อยากให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบก็ขุดก็จะได้ diamond ดีแบบคือแบบขอให้เป็นบล็อกที่หายากสุดถ้าครับ ถ้ามีครับ ก็ขออยากให้มีมากนะครับ ก็ ถ้ามีนี่แบบโคตรแจ๋วอะนะครับ แบบ พอ enchant ของก็แบบจะเกี่ยวกับพวกเวทมนต์ขอให้เป็นแบบพวกเวทมนต์นะครับแร่ความมืดเลยนะครับ ก็ อยากให้เป็นแบบนั้นมากครับ ก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรมาบอกมากมายครับ ก็แค่ อยากจะมา บอกว่าอยากจะมารีวิวเกี่ยวกับแบบ อยากอยากให้มีอะไรใน Minecraft นะครับ อยากให้มีแร่อะไรใน Minecraft ครับก็อยากให้มีแร่ความมืดนะครับ ก็ วันนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาพูดคุยเกี่ยวกับแบบบอกแร่นะครับ อยากให้มีแร่นี้แร่นี้นะครับ อ่าโอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมที่จะกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆท่านดูนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ แค่มา อยากจะบอกว่าอยากให้มีแร่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ